เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า
แล้วก็สวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับ
ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้ แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์
วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จวัด
ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์
ระฆังนะครับ พระ
ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย
สมเด็จพระ วัดไอ้สมเด็จวัดระฆังที่งดงามที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้นะครับ
เมื่อท่านโต ได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็น สมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช
เป็น
สองพันสี่ร้อยเจ็ด
ก้นครกหรือเนื้อกระยาสารทนะครับ
ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้
ได้รับชมกัน
หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร
หลายหลายองค์นะครับเอามาชมพระกันเลยนะครับ
มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง
องค์นี้ เป็นพระนะครับที่
โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร
ผมเองนะครับที่ได้มา
ดังจะเห็นได้ว่า
รักษาที่
พระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมน
หลายองค์นี้นะครับมาลง
เหมือนกับพระซุ้มกอ
ยา พระดี
เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชร
พระนะครับ แล้วก็สมเด็จณเวลานี้เลยนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆัง
เป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง ปู่คำได้บอกว่า
นี่งดงามจริงๆเลยนะครับตัวหนังสือที่แตกรายงานนะครับ
ต่อไปพระชุดเบญจภาคีนี้ อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลย
ไป ครับก็ส่งมาชมได้เลย
หาดูก็ยังยาก
นี่มาครับองค์นี้นะครับองค์นี้
ทุกพิมพ์คนเสาะแสวงหากันมาก
นะครับงดงาม
เพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น
ชมท่านใดสนใจนะครับโทรขึ้นที่
มีประสบการณ์ ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชา
หน้าจอนะครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหาริย์ และร่ำรวยมาแล้วมากมาย
พระสมเด็จ
นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่า
ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
พระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
ทุกวันทุกวัน นะครับหนัง
ในยุคนั้นดังสุดขีด
เป็น แท้
ราคาก็ขึ้นสูงลิ่ว
ดูงดงามนะครับท่านมองดูได้เลยว่าแท้แบบ
และยังหายาก ไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก
ดูเนื้อกระ ดูเลยนะครับมันงดงามจริงๆนะครับดูหลายองค์นะครับผมนำมาลง
พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย
ดู นะครับ ดูดูนะครับสวยมากเลยครับ
แต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไป
ถามว่าความงามของพระนะครับ
พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัด
มาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆชมภาพไปเรื่อย
จนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล
นะครับ ท่านผู้ชมท่านใด
เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า
สนใจก็สั่ง
ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้
ได้นะครับ ขายไป
แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์
องค์นี้ก็องค์
ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์
ยาศาสตร์
ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย
งดงามนะครับองค์นี้ก็อีก
เมื่อท่านโต
งาม
ได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็น
หลายองค์นะครับ
สมเด็จพระพุทธาจารย์
เป็นภาพ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด
หลายองค์
ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้
ท่านใดชอบใจอยากจะเป็น
หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร
ของวัตถุ
มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง
นี้มี
โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร
ครบทุกองค์นะครับ ไม่ไปไหนนะครับ
ดังจะเห็นได้ว่า
ก่อนนี้
พระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระซุ้มกอ เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชรเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง
ไป
ปู่คำได้บอกว่า
ได้นะครับ
ต่อไปพระชุดเบญจภาคีนี้
ชมกันนะครับ
อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลย หาดูก็ยังยาก
ของวัด
ทุกพิมพ์คนเสาะแสวงหากันมาก
เก่า
เพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น
นิยม
มีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหาริย์
งดงาม
และร่ำรวยมาแล้วมากมาย
เวลานี้
นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่า พระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีในยุคนั้นดังสุดขีด ราคาก็ขึ้นสูงลิ่ว และยังหายาก ไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย แต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไป พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย เมื่อท่านโตได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้ หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร ดังจะเห็นได้ว่าพระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระซุ้มกอ เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชรเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง ปู่คำได้บอกว่า ต่อไปพระชุดเบญจภาคีนี้ อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลย หาดูก็ยังยาก ทุกพิมพ์คนสะแสวงหากันมาก เพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น มีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหาริย์ และร่ำรวยมาแล้วมากมาย นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่า พระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีในยุคนั้นดังสุดขีด ราคาก็ขึ้นสูงลิ่ว และยังหายาก ไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย แต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไป พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย เมื่อท่านโตได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่